ครับนะครับเพื่อ <laughs> <laughs> ยครับซ้อไหลยืซ้อนไหลเลยที่ต้องพต้องยืนซ้อนไหล่เครับับทองครับเครับนะครับทนี้ดก็มีขนะคบขอบคุณสื่อมวชนนะครับสามพูดเลยเครับขอบคุณครับพี่เหมียวครับที่นะครับช่วยประชาสัมพันธ์มาทุกงาน ง่ายมาทุกงานตบบนี้รูปหล่อจริงๆนะครับตรงนี้รูปหล่อจริงนะครับต้องชิมชมออกจอทีวีหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ออกข่าวให้ใช่กระบอกเลยเป็นกรนถือการประชาสัมพันธ์เรียนเชิญโครงการของเราไปในตัวด้วยนะคะขอบคุณสหกรณ์กษิกรรมชายทะเลด้วยขอบคุณมากนี่ทะพ่วงหน่วยการน่ารักมากให้มันดูอ่า้นเทสฮัลโหลเทส โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของเราของเราด้วยอะรนะตับคุณนะครับท่างกิการอำเภอส่างกานจังหวัดส่าสกิจการกรต่าการสาทรต่ากินรนนท์ไล่ปหมดเลยนะครับ <laughs> ừ. các con à bạn, đúng bạn, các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  bạn, ไ้ายน่ะท่านจะยกวัฒนาแดนีีขึ <c oughs> ้นมาโดี๋ยนะครับนี่วันนี้แบบเลื่อนตำแหน่งให้แล้วเลือ่อนได้เลยเดี๋ยวผมเลื่อนได้เลยพี่ นี่ขอบคุณอยู่เลยนะคะี่จริงๆแล้วจริงๆไม่มีที่ไหนเขาเ็าทาแบบนี้นะขอบคุณท่านอาจารย์สมศักดิ์ถูกท่าด้วยนะครับนี่ผ้าสวยๆนายกนิรุตของเราก็เดินวนอยู่ต่วันนี้บอกว่าถ้าหมดไม่ถึงสองหมื่นท่านไปกลับบ้านใจถึงจริงๆใจถึงจริงๆนี่กล่าวสวัสดีนะใครอยากกินอะไรบอกเลยนะครับท่านนายกมาได้เลยครับนั่นนายกค่ะนายกนานายกค่ะออนี่ปกตินี่อยู่ในเฉพาะงานในกรุงเทพตามโรงแรมอย่างยิ่ง แสบตาเลยใช่ค่ะไปแซวบอ๊โถอู้ชื่อนี้เลยเหรอใช่ตามสโลแกนแสดงว่าต้องฮะอร่อยปากจับปากตูเออไม่เป็นไรก็แม่พี่เพื่ออะไรคะพี่โจ๊กจะแอบดูก่อนสี่ขั้นสี่จะเกียงป่าไทยชะพาร์คตัวดะชะพาร์คตัวดีวโอ้โหทีหนึ่งที่สองเอาเองเอาเอ้ เรานันเองใช่ปลูกฟ้าบอกนิดหนารอบเยอดีกว่า